อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกแล้วนะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นใน mod ที่มีชื่อว่า Cobblemon กันดีกว่า เพราะว่าเนื่องจากก็คือไอ้ mod pack ไอ้ World of Dragon นะของผมมันเจ๊งกระบง map มันพังมาแล้วก็แบบลบ map ทิ้งแม่งเลยแล้วกันนะก็มาเล่นในซีรีส์ใหม่แล้วกันนะก็เป็นซีรีส์ Cobblemon หรือว่าโปเกมอนกันดีกว่านะฮะมาอันนี้คือตัวอะไรเนี่ยแกะเหรอ อันนี้คือปูหรือเปล่าเนี่ยเวล10นะ มันคือโปเกมอนอะไรไม่รู้ผมก็ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ด้วยนะฮะ เฮ้ยมีตัวให้เลือกว่ะ จะเล่นตัวไหนดีเนี่ยมีตัวให้เลือกเยอะเลยฮะตอนนี้ขอหาดูก่อนเผื่อมีตัวแบบที่มันน่าสนใจนะ อันนี้มีลิงลิงไม่เอาอ่ะมันไม่เท่อ่ะ มีตัวไหนที่มันแบบน่าสนใจบ้างปะเนี่ยไอตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยหมูไฟ หมูธาตุไฟเหรอ แล้วตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลยสักตัวหนึ่งฮะเอ้ยมีแมวด้วยเหรอตัวนี้ เหมือนจะเป็นแมวอะนี่เฮ้ยเท่เลยนะน่ารักดีอะ เพราะว่าเอาแมวดีกว่าไหมเพราะเอาแมวดีกว่าวะ แล้วก็กดมาเลยเลือกตัวนี้แหละนะฮะเลือกน้องแมว แล้วก็มันจะเหมือนจะมีปูตรงนี้แล้วก็มีเป็นแกะ แต่เราต้องทำเป็นไอ้โปเกบอลป่ะถึงจะสามารถจับได้ฮะ เดี๋ยวทุบทั้งหีบไปแล้วกัน โอเคได้เป็นแอปเปิลมาแล้วแล้วก็ไฟไปด้วยอ่ะ แล้วก็เราต้องไปหาพวกต้นไม้ที่มันมีพวกลูกแอปเปิลหรือว่าลูกอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า เป็นลูกแบบที่ทำการแบบ craft เป็นโปเกบอล ด้านหน้าอาจจะใช่ละมั้งแล้วตัวนี้ก็ตัวอะไรเนี่ย กด R เพื่อ battle นะแต่ว่าถ้าเกิดกดนี่อาจจะน้องแมวอาจจะตายก็ได้นะเอ้ยอันต้นนี้ปะเนี่ย แต่มันเป็นสีขาวดิมันต้องมีสีแดงๆฮะ หรือว่าทำได้หรือเปล่าสามารถ craft ได้มีหลายสีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวตรงนี้มีอีกฮะโอเคทุบมาเลยแล้วเก็บมา แล้วอันนี้มันเป็นสีเนี่ยอ้าวแตกเลยไม่ได้อะไร อ๋อหรือว่ามันยังไม่โตเต็มที่ไปเนี่ย โอเคแต่ทำการตัดไม้ก่อนนะตอนนี้ต้องแบบเริ่มทำการเอาชีวิตรอดใหม่แล้วกันนะในซีรีส์โปเกมอนอันนี้กันดีกว่านะฮะโอเคเก็บไม้มา แล้วก็ทำการ mark เป็นจุดบ้านเอาไว้แล้วกันตรงนี้นะเป็นจุดเกิดของเราแล้วก่อนนะ เป็นจุด tree แล้วกันนะเป็นต้นไม้แล้วกัน mark ตรงนี้เอาไว้เป็นต้นไม้นะ เอาไว้แบบให้มันออกลูกออกผลมาเราจะได้มาเก็บแล้วก็ craft นะ แล้วตรงนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยใน map นี้เนี่ย เรามาเกิดตรงนี้แหละตรงกลางเกาะปะเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นถ้ำลงไปหรือเปล่า โอเคเหมือนจะเป็นถ้ำนะแล้วก็เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย มันเหมือนค้างคาวเลยว่ะ ซูแบทเหรอ ตัวอะไรไม่รู้เราไม่รู้จักนะฮะ เอานี่มาเอาขนแกะมาเอาไว้ทำเป็นเตียงนะ เฮ้ยด้านนั้นนี่มันตัวอะไรเนี่ยผึ้งเฮ้ยมีผึ้งด้วยว่ะเฮ้ยเท่ว่ะตัวนี้เท่มากฮะ มีเหมือนตัวเล็กๆด้วย เวล15โหย จะเอาแกะก่อนเอาขนแกะก่อน โดดตีแล้วก็เก็บมา เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้อย่าเพิ่งมานี่ตีเฮ้ยอย่ากระตกเดี๋ยวมันกระตกนะมาโหลด map เออมากันเยอะมากันเยอะมาอีกตัวหนึ่งตรงนี้ตีก่อนกลัว creeper เข้าหลังจังเลยต้องฟังเสียงดีๆไม่งั้นคือ creeper มันเข้ามาด้านหลังแน่ๆเอาหมูด้วยเอาเนื้อหมูด้วย ต้องการทรัพยากรทางอาหาร ตอนนี้ตีเลยโดดตีติดคริ หลังซอมบี้เข้าฮะ โดดตีดีก่อน แล้วก็ตีซอมบี้ไปขวานจะพังไหมเนี่ย ยังไม่พังนะขวานเดี๋ยวเพิ่งพัง ตอนนี้คือเราขาดแคลนขนแกะอีกหนึ่งอันนะผมหาแกะไม่เจอฮะก็เลย craft เตียงไม่ได้ แล้วก็กลับไปที่ตรงจุดที่เรา mark เอาไว้แล้วกัน อย่าเพิ่งมี creeper ไม่ก็ skeleton นะโอ้ skeleton นี่ยิงแรงนะต้องระวังอะ <laughs> ยิงโคตรแรงเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้คือเราไหวอยู่นะซอมบี้อะกับ creeper แต่ว่า skeleton นี่มันยิงไกลได้ไง ตีไป นี่ไงตาย หลังไม่เข้านะ ด้านหน้าด้านหน้าตบเรียบร้อย โอเคเราเก็บเวลฮะเวล4แล้วตอนนี้ เฮ้ยหลังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่ง เอ้ย creeper สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสองตัวเลยเหรอ มาสองตัวเลย น่าจะไม่ค่อยระเบิดแล้วโอ้โห creeper ตัวนี้กระเด็นมานี่เลยตีไปทีเดียว แล้วก็ซอมบี้เดี๋ยวก่อนนะถอยมาก่อน ตีเฮ้ย มือสั้นมือสั้นตีไม่ถึง โอเคมาตี แล้วก็ถอย แล้วก็ตีซ้ำอีกตัวหนึ่งนี่ไง หลังอย่าเพิ่งนะ creeper อย่าเพิ่งเข้าหลังนะ โอเคไม่มีฮะ โอ้ยเริ่ม lag ๆโอเคครับเตียงก่อนแล้วกันแล้วก็ทำการนอนฮะโอ้โหซอมบี้เยอะเกินละเหมือนจะมีเสียงมันมาเนี่ยซอมบี้อ่ะเอ้ยอย่าเพิ่งมาตีโอเคเช้าพอดี มันมาแล้วนี่ไงสองตัวเลยเกือบแล้วไงนอนทันน่ะ ติดไฟติดไฟมาตี อีกตัวหนึ่งตีเฮ้ยมัน drop เหล็กด้วย drop เหล็กเฮ้ยสวยไปเลยเพื่อนเก็บมาเลยนี่ฮะได้เป็นเหล็กมาแล้วหนึ่งก้อน แค่หนึ่งอัน เรากินในซอมบี้เพื่อแบบให้มันรีค่านี้ก่อนแล้วก็ทุบเตียงมาเผื่อมันกลางคืนอีกฮะ โอเคทุบนี่มาเลยโต๊ะ craft ไว้ก่อน ใน part นี้คือเราจะยังไม่สร้างบ้านผมจะสร้างบ้านนอกคลิปแล้วกันนอกรอบแล้วกันถ้าเกิดผมว่างเล่นนะ แล้วก็ไอ้อันนี้ไอ้ต้นไม้นี่มันโตแล้วฮะ โอเคเก็บได้มา มันต้อง craft ไอ้ลูกโปเกบอลได้ดิ อันนี้เก็บมาก่อนฮะ ผมก็ลืมๆแล้วไปดูช่องคุณเคนกับช่องของคุณโอ๊ตมาก็ <laughs> ลืมๆนะมันลืมอ่ะ นี่ไงมันมีให้ craft เนี่ยอันเนี้ย ยังไงดีเนี่ยอ๋อมันต้องใช้เป็นไอ้นี่เป็นไอ้ copper ดีว่ะต้องหา copper ก่อนเนี่ย โอ้แม่งสุดเซ็งเลยว่ะต้องใช้ copper ในการทำเป็นโปเกบอล สุดยอดไปเลยจะหาไงเนี่ย ที่มันจะหาคือมันจะหาไม่ค่อยได้เว้ยถ้าเกิดเราไม่หาคือมันจะเจอเว้ย โอเคแต่ต้องไปหาก่อนฮะ ไปทางนี้ โอ้กว่าจะเจอได้โอ้โหผมทำการขุดลงมาแม่งเลยฮะกว่าจะเจอเนี่ยให้ตายเถอะนะ copper มันต้องใช้แล้วในซีรีส์นี้ต้องใช้ฮะ เพราะว่าซีรีส์ก่อนๆคือผมไม่ค่อยแบบขุดมาเลยนะ copper อะ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้ฮะแต่ว่าซีรีส์นี้คือมันใช้ craft โปเกบอลได้ไงต้องทำการขุดมาเลยฮะ แค่นี้เหรอน้อยมากเลยแต่ก็ได้อยู่ฮะ เฮ้ยผมว่ามันมืดกว่าตอนนี้ เราอยู่ในนี้แล้วกัน ปลอดภัยดีฮะ จะทำการต้อง craft เป็นนี้ด้วยต้อง craft เป็นเตาหลอมด้วยในการหลอมเป็น copper เป็น copper ingot แล้วก่อนนะเตาอยู่ไหนนี่ไม่ใช่เตาเดี๋ยวก่อนนะ เตานี่ furnace อยู่นี่ craft มาเลย วางตรงนี้แล้วก็ทำการใส่เป็นถ่านหินเอาไว้ฮะโอเคแล้วก็ copper ใส่ไปเลยแล้วก็รอให้ผมว่า craft อีกอันหนึ่งเพื่อย่างเนื้อดีกว่าไหมมันจะได้แบบเร็วๆฮะ อีกอันหนึ่งอันนี้โอเค craft มาเอ้ยอ้าวไปกดออกเฉยเลยแต่ก่อนแป๊บหนึ่งกดอะไรไปเนี่ย <laughs> กดมั่วตัวเลย เฮ้ย อยู่ตรงนี้เอ้ยเอาเลยโอเคฮะชึบ แล้วก็ craft มา แล้วก็วางตรงนี้เลยเอาไปวางบังโต๊ะ craft อีก เอาแบ่งมาสัก นี่แล้วกัน สักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่เป็นเนื้อไก่เข้าไป ย่างไก่เลยนะมารอให้ copper มันหลอมแล้วก็รอให้เนื้อมันเผาเสร็จมันย่างเสร็จแล้วกันเพราะว่ากินเนื้อซอมบี้ไปพลางๆแล้วกันฮะ ถึงแม้มันจะติดหิวไว้ก็ตามเถอะ ให้มันหมดไปไงมันเปลืองช่องเก็บของนะฮะ กินเพื่อเพิ่มเลือด แล้วก็ถือนี่ไว้ฮะผมไม่ชอบไป วางว่ะไม่ชอบกดวางเองไงไอ้ทอดเนี่ย โอเคเอามาเลยฮะได้เป็น advancement แล้วตอนนี้ แล้วก็ขุดทำไปทางก่อนเพราะว่าโต๊ะ craft อยู่ตรงนู้น ผมไว้สลึกเลยอะโต๊ะ craft <laughs> ต้องขุดตัวนี้ทิ้ง ฮึบฮึบฮึบเร็วเร็วเร็ว มา วิธีการ craft ไปก่อนนะเอ้ยเราต้องกดตรงนี้ดิ สีขาวสีขาวอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นลูกอันนี้ เฮ้ยนี่มันไม่ใช่นี่หว่าแล้วก่อนนะ อันนี้ดิ ได้กี่ลูกวะเนี่ย ได้12ลูกอ่ะจะพอในการจับนะผมไปดูช่องคุณเคนมาก็คือมันจับยากนะ <laughs> โปเกมอนพวกนี้คือมันจับยากนะมันต้องใช้หลายลูกอะถึงจะจับได้อะนะฮะ แล้วผมไปวางไฟอีกแล้ว ให้ตายเถอะนะใส่ไปก่อนในมือนี้ แล้วก็อันนี้มา แล้วก็เนื้อไก่ที่ได้มาแล้วฮะ ต้องไปลองจับดูอะ มาสิเจ้าปูไต ลองจับหน่อยจะได้ไหมเนี่ย ได้ไหมทีเดียว ได้หรือเปล่าผมว่าไม่ได้มาไว้13นะเนี่ย โอเคจับต่อเรื่อยๆฮะ มา จะได้ไหมทีนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยมันไม่ได้อะอะไรวะเนี่ยทำไมมันจับยากเย็นเหลือเกิน หรือว่าสีขาวมันเป็นแบบกระจอกวะเนี่ย เป็นโปเกบอลแบบกระจอกหรือเปล่า <laughs> ถึงจับได้นานนะผมเสียไปหลายลูกกันเนี่ย ได้ปะตอนนี้มันจะมืดแล้วอ่ะเดี๋ยวซอมบี้เกิด เร็วๆๆจับไป ได้ไหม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 ตัวนี้ได้ไหม ได้หรือเปล่า โอ้โหไม่ได้ว่ะ ตีได้ลองตีดิ <laughs> คุณเคนก็ตีแบบนี้เหมือนกันนะ ลองตีตามคุณเคนดู ได้ไหมได้ไหมเอ้ยไม่ได้อะอะไรเนี่ยโอ้ยตีแม่งเลยตบหน้าเลยนี่ตบไป ทำไมไม่เข้ามาในโปเกบอลฮือ ไปไหนไปไหนหนีไปไหนอย่าหนีอย่าหนีขอตีก่อนตีให้มันเหลือน้อยแล้วก็จับทีหลังแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันตายไปเอ้า แม่งตายเลย โอ้ยแม่งนิ่งเลย โอ้อะไรมาได้มาได้กี่ดี เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นสิงโตหรือว่าเสือวะเนี่ย วันดีนายผมบอกว่าจับไม่ได้ว่า26โอ้โหเวลเยอะผมว่าไม่พออ่ะโปเกบอลน่ะ ใช้เป็น20-30แล้วมั้งเนี่ย ไม่เอาดีกว่า ตัวอะไรเนี่ยเล็กมาก อะไรไม่รู้ฮะตัวอะไรไม่รู้โคตรเล็กเลย เราต้องไปหาไอ้ผลไม้เพิ่มว่ะแล้วก็ทำการคราฟเพิ่มมาอีกฮะตอนนี้คือเหลือ6อันแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเจออีกต้นหนึ่งแล้วเป็นสีฟ้าๆนะฮะผมว่าได้อยู่นะ โอเคทำการทุบมาเลย เหมือนแมปจะโหลดฮะ กระตุกกระตุกเล็กน้อย ผมใส่มอดไปไม่เยอะนะ ก็เลยแบบลื่นอยู่โอ้ยแต่มันก็โหลดแมปอะ โอเคนี่ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวเอาเก็บนี้ก่อน โอเคทุบมาทุบมาทุบมา ฮึบ เก็บฮะ อันนี้มันยังไม่โตฮะอันนี้คือโตแล้วถ้าเกิดเป็นลูกแบบนี้คือโตแล้ว โอเคทุบมาก่อนเก็บแล้วก็ทุบอันนี้ เฮ้ยแบบนี้ง่ายดีว่ะทุบใบไม้มาเลย ไวดีไวดีฮะ เราได้มากี่อันได้มา9เหรอสีฟ้าวะอันนี้ เฮ้ยแต่ก่อนต้องใช้โต๊ะคราฟนี่ว่ะลืมไป ต้องคราฟกับโต๊ะคราฟ แล้วก็อันนี้ มากดมาให้หมดเลยฮะชึบ ได้กี่ลูกวะเนี่ยได้มา8ลูกอ่ะเนี่ย แล้วก็มีสีเขียวอยู่ อีก7ได้เท่าไหร่ ได้เป็น4โอ้โหได้น้อยว่ะ ได้น้อยอยู่ว่ะมันต้องแบบหาพวกนี้ไง หาพวกผลไม้ของมัน ในการมาคราฟนะฮะ โอเคเดี๋ยวหาโปเกมอนสัก1 2 3ตัวแล้วกันนะคลิปนี้ ตัวแบบเท่ๆหน่อย มันจะมีตัวแบบเท่ๆปะเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหแม่งมันดูไม่น่าเท่นะ <laughs> ไปที่อื่นแล้วกันเจอแล้วไอ้ตัวนี้คือเยอะมากเกิดกันเยอะมาก เฮ้ยมีเป็นไอ้ผลไม้นี่เรายังก่อนแล้วกันนะหาโปเกมอนก่อนเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มัน <laughs> Plant vs Zombie ด้วยว่ะไอตัวที่มันแบบยิงอะ <laughs> เฮ้ยมันใช่เลยว่ะ เฮ้ย Plant vs Zombie แต่เราไม่เอาแล้วกัน หน้ามาดูแบบตลกดีอะ เดี๋ยวหาตัวมันเท่ๆฮะ โอ้ยนี่ไงเจอแล้วผึ้งเวล10นี่ได้ปะเนี่ย ลองซิลองซิลองซิ อาจจะได้ ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยผมว่าไม่ได้ปะ เอาเฮ้ยได้ได้ได้เอ้ยได้มาแล้ว โปเกมอนตัวที่2จับเอง เฮ้ยไอ้นี่มันก็ดีปะเนี่ยมันเป็นของดีไปสีเขียวๆเนี่ยมันจับได้เลยวะทีเดียวได้เลยอะ เดี๋ยวว่าเวลมัน10มันแค่10หรือเปล่ามันถึงจับง่าย เดี๋ยวหายสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ ผมอยากได้ปูไต่อะแต่ไปหาปูไต่ดีกว่าไอ้นี่ผมไม่เอาอะไอ้ Plant vs Zombie เนี่ยไม่เอาอะ เฮ้ยนี่ไงเจอปูไต่เวล15เวลเยอะอยู่ลองจับสิได้ปะ ทีเดียวหรือเปล่า ตัวนี้ลองดูฮะ ลองดูเอ้ยไม่ได้อ๋อหรือว่ามันเลเวลมันเยอะมันเลยจับยากหรือเปล่ามันดูกันที่เลเวลหรือเปล่าผมว่าใช่ป่ะ ยิ่งแบบเวลสูงยิ่งจับยากประมาณนี้ป่ะ เวล1คือจะจับง่ายหรือเปล่า โอ้แม่งหมดแล้วอ่ะ ได้ปะเนี่ย ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย เอ้ยไม่ได้โอ้โหร่างสีฟ้าแล้วไปเลย ได้ไหมได้ไหมเอาทำไมมันปากมันอ้า ทำ <laughs> ไมปากมันอ้าล่ะมันคืออะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมปากมันอ้า มันบั๊กแอนิเมชันหรือเปล่า มันอ้าปาก ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ว่ะอะไรวะ เอ้ยมันจับยากเหลือเกินปูไต่เนี่ย ปูไต่จับยากมาก ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอาเฮ้ยได้ได้อุ้ยเรียบร้อยได้มาแล้วนะฮะ โอ้แม่งยากมากเลยปูไต่เนี่ย โอเคเราทำการเรียกโปเกมอนแบบนี้ป่ะกดอ๋อกดตรงนี้เลื่อน เลื่อนได้ แล้วก็เลือกได้ฮะแล้วก็กด R นี่ไง จะพึ่ง เวล10นะฮะ เฮ้ยมันเท่มากอะมันโคตรเท่เลยผมชอบนะพวกแมลงเนี่ย มันแบบโคตรจะเท่แล้ว แล้วก็ ปูไต่ลองเรียกสินี่ไง เวล15ฮะปูไต่แล้วก็น้องแมวของเราตัวนี้ที่เราเลือกมาตอนเริ่มต้นนี่ จัดว่าน่ารักอยู่นะ เวล10นะฮะ โอเคฮะก็เอาเป็นว่าทางงานสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้ากันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย